รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยนะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นพยายามที่จะทำให้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปมีส่วนสำคัญในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนให้ได้มากที่สุดนะครับนั่นก็หมายความว่าทำให้ชุมชนนั้นเข้าใจทำความรู้จักแล้วก็เข้าถึงวิทยาศาสตร์กันได้มากขึ้นนั่นเองถ้าคุณมีปัญหาต้องการความช่วยเหลือเหล่าชาววิทย์พร้อมที่จะหาทางออกให้อยู่เสมอครับเช่นเดียวกับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของชุมชนชาวนาจากจังหวัดร้อยเอ็ดมีปัญหาหอยเชอรี่กัดกินต้นข้าวเกิดความเสียหายมากมายครับเมื่อเกิดปัญหาแล้วเขาจึงหันหน้าไปหาคลินิกวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับเมื่อทีมนักวิจัยทราบปัญหาแล้วกระบวนการคิดหาทางออกนั้นจึงเกิดขึ้นเขาทำกันยังไงไปดูกันครับ
ช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิด เมื่อเกษตรกรที่ปลูกข้าวประสบกับปัญหาหอยเชอรี่กัดกินทำลายต้นข้าวทำให้ผลผลิตไม่ได้ผลสร้างความสูญเสียให้กับไร่นาเป็นจำนวนมาก กลุ่มเกษตรกรตำบลผักแว่นอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดก็เช่นเดียวกันที่ประสบกับปัญหาหอยเชอรี่ระบาดกัดกินต้นข้าวเสียหายชาวบ้านจึงพยายามนำเอาเนื้อหอยเชอรี่และเปลือกหอยมาใช้ประโยชน์ด้วยการนำตัวหอยมาประกอบอาหารส่วนเปลือกซึ่งเป็นปัญหาใหญ่เนื่องจากมีจำนวนมากไม่สามารถกำจัดให้หมดไปได้ชาวบ้านจะเอามาทิ้งข้างทางหรือสถานที่สาธารณะก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมส่งกลิ่นเน่าเหม็นสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชน
จริงๆก็หอยเชอรี่นั่นชื่อมันก็เพราะเนาะแต่ที่จริงแล้วแต่ว่าความเสียหายของหอยเชอรี่นั่นถ้าปล่อยให้มันกินจริงๆนั่น ถือว่าแทบจะล้มละลายก็ได้เพราะว่ามันกินแล้วก็มันออกไข่ออกลูกมานี่ฆ่าหรือกำจัดจั่งใดก็บ่หมด
ถ้าเฮาหว่านข้าวใหม่ๆที่พร้อมตั้งหน่อขึ้น ถ้ามีน้ำ ถ้าคืนนั้นฝนตก ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้า มันสิกินหน่อให้เรียบเบิดคืนเดียว
เมื่อก่อนนี่ผักแว่นนี่จะทำนาปีละครั้งเองนะครับพอมีคลองโขงคีมูลนี่จะทำนาปีละ2 ครั้ง ทำให้หอยเนี่ย ไม่มีเวลาที่จะหดหายไปเลยก็คือเพาะพันธุ์ตลอดปี นะครับแล้วก็เป็นปัญหาหลักก็คือ ต้นข้าวปลูกใหม่เนี่ยนะครับวันสองวันเนี่ยมันจะกินเรียบเลย
หอยเชอรี่เป็นสัตว์นำเข้าจากทวีปอเมริกาใต้ โดยสันนิษฐานว่านำเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกเมื่อปี 2525 เพื่อเลี้ยงเป็นสัตว์สวยงาม แต่ปัจจุบันพบมากในทุกภาคของประเทศ เนื่องจากแพร่พันธุ์ได้ดีในภูมิอากาศของประเทศไทย กินพืชเป็นอาหาร ทำให้เป็นศัตรูหลักของข้าว ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของไทย โดยทั่วไปหอยเชอรี่จะมีอายุ 2-6 ปี ขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว วางไข่ได้คราวละ 1,000 ถึง 1,200 ฟองใน 1 เดือน จึงทำให้มีอำนาจในการทำลายสูง โดยเพียงชั่วข้ามคืนสามารถทำลายกัดกินต้นข้าวหมดไร่ได้ สร้างความเดือดร้อนและสูญเสียให้กับเกษตรกรเป็นอย่างมาก โดยไม่สามารถเก็บผลผลิตได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยในฤดูการผลิต เมื่อดร.สุภชัยและทีมวิจัยของคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสารคาม ได้รับการร้องขอจากชาวบ้านอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดให้ช่วยคิดหาวิธีกำจัดเปลือกหอยเชอรี่ที่มีอยู่จำนวนมาก ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของชาวบ้าน หลังจากนั้นทีมนักวิจัยจึงได้ลงพื้นที่เพื่อพบกับชาวบ้านที่ประสบปัญหา และนำกลับมาวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางแก้ไข
แต่พอมาในปีที่แล้วนะครับ คลินิกเทคโนโลยีเห็นความสำคัญ ของปัญหาเรื่องของหอยเชอรี่ ซึ่งเป็นศัตรูของนาข้าวนะครับ ก็มีพี่น้องเกษตรกร ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดได้ร้องขอความต้องการมาที่คลินิกเทคโนโลยี แต่ก็มีนักวิจัยอีกส่วนหนึ่งที่ เป็นคนที่ ช่างคิด ช่างจินตนาการ แล้วก็มีความสามารถในการสร้างสรรค์ อย่างเช่นท่าน อาจารย์ธนงศักดิ์มูลตรีจากคณะเทคโนโลยี อันนี้ก็ คราวนี้ท่านก็ทำเครื่องไม้เครื่องมือไว้เยอะมาก
คลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้ให้อาจารย์ไปดำเนินการหาทางช่วยเหลือ ซึ่งคลินิกเทคโนโลยีของที่นี่ถือได้ว่ามีบทบาทสำคัญในการเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในหลาย ๆ ด้าน ปัญหาเปลือกหอยเชอรี่คืออีกหนึ่งผลงานของทีมงานวิจัยของมหาวิทยาลัย
และทางกระทรวงก็อนุมัติงบประมาณให้มีการผลิต เครื่อง นะครับบดเปลือกหอยเชอรี่ให้ละเอียดนะครับ ก็ได้ท่านอาจารย์ธนงศักดิ์มูลตรี จากภาควิชาเทคโนโลยีการอาหารคณะเทคโนโลยีเป็นผู้ที่คิดค้นแล้วก็ประดิษฐ์เครื่องขึ้นมา ในขณะเดียวกันก็มีคณาจารย์อีกส่วนหนึ่ง ได้นำผงละเอียดจากเปลือกหอยเชอรี่เนี่ยเอาไปเป็นส่วนผสมของ ครีมกันแดด เนื่องจากว่าในเปลือกหอยเชอรี่เนี่ยมีพวกแคลเซียม อยู่เยอะที่เรากำลังดำเนินการ และก็กำลังพัฒนาสูตรให้เหมาะสมก็คือการนำ ผงของเปลือกหอยเชอรี่นี้นะครับมาเป็นส่วนผสมของอาหารเลี้ยงกบ กับอาหารเลี้ยงปลาดุกนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราช่วยเสริมสร้างธาตุอาหารบางส่วนเป็นองค์ประกอบ ในอาหารเลี้ยงสัตว์
จากบทบาทของคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสารคาม โดยกองส่งเสริมและพัฒนางานวิจัย ถือว่าเป็นภารกิจหลักที่ดำเนินงานวิจัย เพื่อตอบสนองความต้องการของเกษตรกรในชุมชน เพื่อสนับสนุนให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี
โดยได้ ยื่นข้อมูลว่าทำอย่างไร หอยเชอรี่เนี่ยจึงจะสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ นะครับนั่นคือโจทย์ที่มาของคลินิกเทคโนโลยีมหาลัยมหาสารคามก็ได้รับมาดำเนินการต่อนะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ย ทางคลินิกเทคโนโลยีมหาลัยมหาสารคามโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภชัยสมัติโต ก็ได้ เรียกประชุมคณะทีมงานของคลินิกโดยเชิญคณาจารย์ ต่างๆนะครับมาร่วมปรึกษาหารือและหาแนวทางที่จะดำเนินการกัน ก็ได้ สิ่งที่เป็นข้อยุติหรือมติที่จะดำเนินการในสามเรื่องด้วยกันคือเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการทำขึ้นจักรกลขึ้นมาเนี่ยเพื่อทำลายเปลือกหอยบดเปลือกหอยนะครับแล้วเอาไปสร้างเป็นอิฐบล็อกนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการที่จะลดต้นทุนให้กับเกษตรกรโดยทำเรื่องของอาหารสัตว์ซึ่งโดยเป้าหมายตรงนี้เรามองไปที่อาหารปลาดุกและอาหารกบเป็นหลักนะครับซึ่งทางเราก็ได้ดำเนินการนะครับอันที่3ก็คือจะเป็นเรื่องของครีมกันแดดซึ่งเป็นการวิจัยในเชิงสูงซึ่งเป็นเรื่องที่เราทำ ในเรื่องนี้แล้วเนี่ยควรจะทำให้ครบ องค์ประกอบทั้งหมดนะครับว่าจะทำอะไรได้บ้าง
คลินิกเทคโนโลยีได้ให้อาจารย์ช่วยกันคิด เพื่อจะได้ค้นพบวิธีการที่หลากหลายในการกำจัดเปลือกหอย หนึ่งในนั้นคือการคิดทำเครื่องบดละเอียดเปลือกหอยเชอรี่ของอาจารย์ธนงศักดิ์มนตรี อาจารย์ประจำสาขาเทคโนโลยีการอาหารของมหาวิทยาลัย
เราออกไปนะครับให้ความรู้กับเกษตรกรว่าเปลือกหอยนะครับเราไม่เอาทิ้งอะไรต่างๆเราสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ได้โดยนะครับกำจัดหรือว่าย่อยสลายโดยใช้เครื่องนะครับบดละเอียดเปลือกหอยเชอรี่นะครับ ก็ว่าขั้นตอนการทำงานยังไงนะครับแล้วส่วนประกอบมีอะไรบ้างส่วนประกอบหลักๆก็จะมี1ต้นกำลังนะครับที่เกษตรกรมีอยู่แล้วก็คือเครื่องยนต์รถไถนาเดินตามนะครับมีเขาเรียกใบมีดนะครับถังแล้วก็สายพานลำเลียงขึ้นไปนะครับก็จะมีส่วนประกอบนะครับโดย การบดละเอียดก็คือแค่เดินเครื่องแล้วก็เอาเปลือกหอยใส่สายพานก็ลำเลียงขึ้นนะครับมันก็จะบดนะครับเครื่องบดตัวนี้นะครับเราก็จะมันจะมีที่ผมทำอยู่นี้ก็มีอยู่2แบบด้วยกัน1ขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กก็คืออุตสาหกรรมครัวเรือนนะอย่างที่2คือขนาดใหญ่นะครับที่ผมเรียกว่าแบบสายพานนะครับตัวนี้ก็คือขนาดใหญ่นะครับถ้าอุตสาหกรรมอะไรต่างๆนะครับหรือว่าเป็นโรงงานที่จะทำเป็นอิฐ นะครับอิฐบล็อกตัวหนอนอะไรต่างๆต้องใช้แบบสายพานก็ตัวใหญ่นะครับ capacity นะครับชั่วโมงหนึ่งก็100 กว่ากิโลนะครับที่บดออกมาเป็นผงละเอียดนะครับตรงนี้
ค จากการศึกษาเครื่องบดละเอียดเปลือกหอยเชอรี่จะใช้สายพานขับใบมีดเพื่อทำการตีบดเปลือกหอยเชอรี่ให้ละเอียดใช้กำลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่ตัวเครื่องกระทัดรัดเคลื่อนย้ายสะดวกใช้ได้ทั้งบดเปลือกหอยซึ่งมีอัตราการบดละเอียดเปลือกหอย 126 กิโลกรัมต่อชั่วโมงย่อยใบไม้แห้งและกิ่งไม้เพื่อลดการเผา เมื่อผ่านการทดลองบดทีมงานวิจัยได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีโดยการนำเครื่องบดหอยเชอรี่ไปให้กลุ่มเกษตรกรทดลองใช้งานในระหว่างอบรมสาธิตการใช้และทดลองใช้จริง
นอกจากจะต้องกำจัดหอยเชอรี่แล้วนะครับเปลือกหอยเชอรี่ที่มีอยู่เป็นจำนวนมากก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ทีมนักวิจัยจะต้องกำจัดให้ได้มากที่สุดพวกเขาจึงประดิษฐ์เครื่องบดเปลือกหอยเชอรี่ขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของชาวบ้านนะครับแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเปลือกหอยเชอรี่ที่ถูกบดแล้วสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นได้อีกมากมายเลยทีเดียวแต่จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันครับ
ช่วง Sci Trick and Trip คำถาม โดยทั่วไปหอยเชอรี่จะมีอายุได้กี่ปี และสามารถขยายพันธุ์ได้คราวละกี่ฟองใน1เดือน
และสุดท้ายนะครับเปลือกหอยเชอรี่ก็ได้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าให้กับชุมชนแต่เนื่องจากปริมาณเปลือกหอยเชอรี่มีอยู่เป็นจำนวนมากอาจารย์สาบันจึงไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้แต่เขาคิดจะทำอะไรกันต่ออีกบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ช่วงสายฮิต เครื่องบดละเอียดเปลือกหอยเชอรี่มี2ขนาด เครื่องเล็กสำหรับใช้บดและผลิตใช้เองในครัวเรือน เครื่องขนาดใหญ่แบบสายพานสำหรับใช้ในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่บดได้มากทำลายได้เยอะ และเมื่อกำจัดเปลือกหอยได้แล้ว อาจารย์ธนงศักดิ์จึงคิดต่อ โดยการนำผงละเอียดจากเปลือกหอยเชอรี่ไปใช้ในการทำผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่น อิฐบล็อกจากเปลือกหอยเชอรี่ สามารถทำได้ง่าย ขั้นตอนไม่ซับซ้อน ใช้เพียงผงเปลือกหอยเชอรี่ ปูนซีเมนต์ ทราย โดยใช้ในสัดส่วนที่เหมาะสม ผสมเข้าด้วยกัน จะได้ดินจากเปลือกหอย นำมาอัดด้วยเครื่องอัดอิฐบล็อก ทั้งแบบคนโยกและแบบไฮดรอลิก ได้อิฐบล็อกรูปทรงหลากหลาย
ขบวนการทำอิฐบล็อกจากเปลือกหอยเชอรี่นะครับเราใช้อัตราส่วนก็คือ5ต่อ3ต่อ1 5ก็คือเปลือกหอยเชอรี่3ก็คือทราย1ก็คือปูนซีเมนต์นะครับอัตราส่วนตรงนี้ที่เราไปทดสอบ ทางวิศวกรรมนะครับก็คือได้อยู่ที่130 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับมาผสมให้เข้ากันนะครับ อิฐตรงนี้นะครับเราจะไม่เปียกนะครับเราจะลักษณะนะครับเราจะให้ความชื้นนะครับที่ ไม่เยอะเกินไปนะครับคือสังเกตว่าถ้าเรานะครับกำนะฮะถ้าขึ้นเป็นรูปแล้วก็สามารถทำได้แล้วนะครับขึ้นรูปได้แล้วเมื่อเราได้ส่วนผสมเรียบร้อยนะครับ ผสมกันเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำเหมือนกับ อิฐบล็อกมวลประสานทั่วๆไปนะครับก็จะมีแม่พิมพ์มีบล็อกอะไรต่างๆที่ขึ้นรูปนะครับและรูปตรงนี้แล้วแต่ว่าเราจะใช้เป็นขนาดไหนนะฮะจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหกเหลี่ยมแล้วแต่เราบล็อกตรงนั้นนะฮะหรือว่าเราไปใช้งานตรงไหนนะครับ
จากการศึกษาประสิทธิภาพของอิฐบล็อกจากเปลือกหอยเชอรี่ สามารถรับแรงอัดได้เฉลี่ยที่ 70 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร จึงมีคุณสมบัติที่ดีได้มาตรฐานเทียบเท่าอิฐบล็อกทั่วไปในท้องตลาด
อิฐมวลประสานที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนะครับ70 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ แต่อิฐที่ได้จากเปลือกหอยเชอรี่จะอยู่ที่130 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ถือว่าเป็นใช้เป็นวัสดุก่อสร้างที่มีคุณภาพที่ดี
อิฐบล็อกจากเปลือกหอยเชอรี่ มีคุณสมบัติแข็งแรงทนทานต่อการรับน้ำหนัก มาตรฐานเทียบเท่าอิฐบล็อกที่จำหน่ายในท้องตลาด สามารถนำไปใช้เป็นวัสดุก่อสร้าง ตกแต่งสวน ช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อม ผลงานวิจัยของอาจารย์ธนงศักดิ์ทำให้เกษตรกรพึงพอใจไม่น้อยทีเดียว ซึ่งนอกจากจะกำจัดเปลือกหอยเชอรี่ได้แล้ว ยังเป็นการสร้างรายได้อีกด้วย
เราก็ได้เผยแพร่นะครับ แล้วก็ ทางคลินิกเทคโนโลยีนะครับ ตรงนี้ก็ออกไปนะครับ ให้ความรู้นะครับในการทำอิฐบล็อกขั้นตอนนะครับ เริ่มตั้งแต่เอาเปลือกมาบดนะครับ แล้วมาผสมขึ้นบล็อก แล้ววิธีการสำคัญก็คือการบ่มนะครับบ่มคืออะไรครับก็คือการเอาอิฐที่เราอัดเรียบร้อยแล้วครับ มาลดน้ำแล้วก็พลาสติกคลุมนะครับ ประมาณ 3-5 วันนะครับ ถึงจะนำไปใช้งานได้นะครับ ชาวบ้านที่เราออกไปนี่สนใจมากเลย เพราะว่าหนึ่งขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับทำได้ง่ายอุตสาหกรรมครัวเรือนหรือ SME อะไรต่างๆนะครับ ขนาดกลางอะไรต่างๆ ใช้ได้เลยนะครับ ได้ตรงนี้
ผงจากเปลือกหอยเชอรี่ มีสารแคลเซียมคาร์บอเนตและสารกันแดด ผงเปลือกหอยเชอรี่จึงเพิ่มมูลค่าด้วยการพัฒนาเป็นครีมกันแดดจากเปลือกหอยเชอรี่ ผลงานการคิดค้นของอาจารย์ณัฐนนท์ ตราชู อาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีการอาหาร มหาวิทยาลัยสารคาม
ไอเดียนี่ก็คือในเปลือกหอยนี่